ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เปิดตำนานพุทธาคมแห่งริมโขง เปิดประวัติหลวงปู่พรหมมา เขมจาโร ผู้มีวิชาเข้มขลัง ศิษย์ฤาษีตาไฟ และสมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก กราบสาธุ พระเกจิที่โด่งดังในแถบภาคอีสานนั้นก็มีมากมาย หลายท่าน และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนมากมาย หนึ่งในนั้นคือ หลวงปู่พรหมมา เขมจาโร พระเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสาน ท่านมีครูบาอาจารย์ เป็นฤาษีตาไฟ เป็นผู้มีวิชาอาคมศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง เป็นศิษย์ของสมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก ท่านเป็นพระที่มีอิทธิญาณบารมีแก่กล้า เป็นพระลึกลับอยู่บนยอดเขาห่างไกลผู้คน มุ่งบำเพ็ญจิตภาวนาเป็นสำคัญ นับได้ว่าท่านเป็นที่พึ่งของชาวพุทธที่แท้จริง หลวงปู่พรหมมา เขมจาโร นามเดิม ชื่อแก้ว เป็นบุตรของพ่อแก้ว อ่อนจันทึก กับแม่สีดา อ่อนจันทึก เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2440 ที่บ้านกุศกร อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ในปี พ.ศ. 2452 อายุได้ 11 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร อยู่กับหลวงปู่สมเด็จลุน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สมเด็จลุน ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ อยู่ 6 พรรษา เมื่อปี 2458 หลวงปู่สมเด็จลุน ถึงแก่มรณภาพ หลังจากที่ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อัฐิหลวงปู่สมเด็จลุนเรียบร้อย ได้ออกเดินทางไปยังจังหวัดสกลนคร พ.ศ. 2460 อุปสมบทเป็นพระภิกษุ อยู่ที่พระบาโพนสัน อำเภอท่าพระบาท บริคำไซ ประเทศลาว และได้สร้างวัดอยู่ที่นั่น เมื่อปี พ.ศ.
2461 ได้สร้างวัดป่า สอนวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่บ้านหินหมากเป้ง ร่วมสำนักเดียวกันกับท่านอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์เสา พระอาจารย์วิโรจน์ รัตโนบล และพ่อแม่ศรีทัตท่าอุเทน หลังจากนั้นได้ออกธุดงค์ไปที่ประเทศลาว ได้ธุดงค์ตามป่าเขาและพำนักอยู่ที่ภูเขาควาย ได้ศึกษาศาสตร์และศิลป์กับปู่ฤาษีอาจารย์ใหญ่ที่นั่น เป็นเวลา 45 พรรษา จึงได้ออกวิเวกรุกขมูล เพียงลำพังไปจำพรรษาอยู่ที่ภูเห็ดละโงก ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นบริเวณนั้นเรียกว่า สามเหลี่ยมนกแขก จำพรรษาอยู่ที่นั่นประมาณ 9 พรรษา ก็ออกธุดงค์ไปตามเขตชายแดนประเทศไทย ประเทศลาว เข้าไปจนถึงประเทศพม่า ไปจำพรรษาอยู่ภูเขาพนมฉัตร สามเหลี่ยมทองคำ เป็นเวลา 3 พรรษา จากนั้นออกธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย ลาว พม่า กัมพูชา และประเทศอินเดีย พ.ศ. 2518 ได้มาปักกลดชั่วคราว อยู่ที่วัดบุปผาวัน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างเหรียญรุ่นแรก ชื่อเหรียญสำเร็จพรหมมา พ.ศ. 2519 ได้เดินทางจากอำเภอโขงเจียม ไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ที่เวินเพลาะ ปากห้วยไร่ บ้านสำโรง ได้ออกโปรดสัตว์แผ่เมตตาให้แก่พวกลาวอพยพที่มาอาศัยอยู่บริเวณนั้น พ.ศ. 2526 เดินทางออกจากเวินเพลาะ ปากห้วยไร่ ออกธุดงค์ไปปักกลดที่บ้านม่วง สร้างโบสถ์ พ.ศ. 2529 เมื่อช่วยสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ออกวิเวกรุกขมูล ไปอยู่ที่วัดแสงธรรมพรหมวาส บ้านแก้งป่าปก อำเภอปากชม จังหวัดเลย พ.ศ. 2531 ออกเดินธุดงค์จากจังหวัดเลย มาจำพรรษาที่บ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้สร้างวัดถ้ำสวนหินผานางคอย และบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นั่น มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยกุศลแห่งธรรมแผ่ไพศาลไปทั่ว มีพุทธศาสนิกชนให้ความเชื่อถือและศรัทธาจนมีลูกศิษย์สายานุศิษย์มากมาย ที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ กล่าวกันว่าหลวงปู่พรหมมา ท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟ มีวิชาอาคมเข้มขลัง ต่อมาได้ธุดงค์ข้ามมายังฝั่งไทย เมื่อปีพ.ศ. 2533 หลวงปู่พรหมมาได้เห็นว่าถ้ำสวนหินภูกระเจียว ในวันเดือนหงายจะมีสัตว์ป่านานาชนิด วิ่งกันขวักไขว่เหมาะแก่การฝึกปฏิบัติตน จึงได้พักบำเพ็ญเพียรตั้งแต่นั้นมา คืนนั้นสัตว์ป่านานาชนิดออกมาวิ่งขวักไขว่ประหนึ่งว่าเจ้าที่ต้อนรับหรือขับไส เพราะชาวบ้านบอกว่าเจ้าที่ของเขาลูกนี้แรงมาก ไม่มีพระธุดงค์รูปใดหรือใครมาอยู่ได้ แต่หลวงปู่บอกว่าเขาออกมาแสดงความชื่นชมยินดี ท่านยังนั่งสมาธิพบว่า เจ้าที่อาราธนาให้พักที่เขาลูกนี้เถิด ท่านต้องการอะไร ท่านจะได้ พวกเขาจะจัดหามาถวาย จากนั้นหลวงปู่ก็ออกบิณฑบาตแผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทาง และได้นำความผาสุกมาสู่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง มีความร่มเย็นเป็นสุขกว่าแต่ก่อน แม้แต่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ก็เสด็จมาเพื่อนมัสการหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร มาถึง2 ครั้ง ในขณะนั้นหลวงปู่พรหมมาเขมจาโร มีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติธรรมเป็นนิจ โปรดญาติโยมอยู่สม่ำเสมอ และช่วยดูแลชาวบ้านดงนา และหมู่บ้านใกล้เคียง ขณะนั้นบนลานยอดเขาภูกระเจียว ได้ก่อสร้างโบสถ์กึ่งศาลาการประเรียน มูลค่ากว่า 40 ล้านบาท ซึ่งหลวงปู่พรหมมาเจริญพรว่าฟ้าประทานให้ และยังบอกด้วยว่าเรื่องประวัติส่วนตัว แม้จะมีคนจ่าย500,000ก็ไม่เคยเปิดเผย หรือใครจะจ่ายสักล้าน ก็จะไม่บอกว่าตัวเองเก่ง หรือมีอภินิหารอะไร ใครอยากรู้ อยากให้ไปดูเองที่ถ้ำสวนหินผานางคอยภูกระเจียว เมื่อเวลา 22 นาฬิกา 11 นาที 31 วินาที ของวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2545 หลวงปู่พรหมมาได้มรณภาพอย่างสงบด้วยโรคหัวใจ สิริอายุรวม 105 ปี ณ วัดธาตุวราราม จังหวัดเลย วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างมีด้วยกันหลายรุ่น แต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์และสร้างอภินิหารให้แก่ผู้บูชาเป็นอย่างมากมาย ซึ่งสายสมเด็จลุน วัตถุมงคลจะโดดเด่นในเรื่องเมตตา โชคลาภ ค้าขาย และแคล้วคลาดปลอดภัย